ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลในเครือเซ็นทรัลรีเทล เปิดศักราชแห่งการเฉลิมฉลองตรุษจีน มหามงคลปีมะเส็ง ภายใต้แคมเปญ The Great Chinese New Year 2025 โอบรับความสุข รับความมั่งคั่งตลอดปี เผยโฉมนิทรรศการ Chok Dee : Enter The Golden Chamber หรือโถงทองคำอันอุดมไปด้วยโชคลาภแห่งความสุข ผลงานการ collaboration กับศิลปินระดับโลก จาฮานโล ที่นำมาจัดแสดงในประเทศไทยเป็นครั้งแรก โดยเป็นการสร้างสรรค์งานศิลปะที่ทลายขอบเขตจินตนาการ เป็นห้องนิทรรศการที่เปรียบเสมือนประตูสู่ความมั่งคั่งและความรุ่งเรือง ที่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี ถูกนำเสนอผ่านแสงสีอันตระการตา สะท้อนถึงความมั่งคั่งไร้ขีดจำกัด พร้อมเชิญชวนทุกคนมาสัมผัสพลังแห่งความสำเร็จ ในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 31 มกราคมนี้ ณ Residence Space ชั้น 1 ห้างเซ็นทรัลชิดลม ทั้งนี้ห้องนิทรรศการจัดแสดงในรูปแบบของ Immersive Experience อย่างสร้างสรรค์ โดยมีก้อนทองจีนโบราณ สัญลักษณ์แทนความมั่งคั่งและความสุข มอบประสบการณ์ให้ผู้ชมนิทรรศการสัมผัสทั้งจอภาพเคลื่อนไหวขนาดใหญ่ สะท้อนแสงสีทองสุดตระการตา โอบล้อมไปด้วยความมั่งคั่งและความสุข เสมือนการได้ก้าวกระโดดรับปีใหม่ไปกับเซ็นทรัล เริ่มต้นเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนของปีอย่างเป็นมงคล